ถุงละสิบบาทครับพี่น้อง ถุงละสิบบาทครับ กราบสวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องโนเนบ้านนาเด้อครับเด้อ มื้อนี้สิพามาเบิ่งยายเฮ็ดส้มผักกาดเขียวปลีครับพี่น้อง เฮ็ดส้ม เฮ็ดส้มผัก ถ้าอยู่เกาหลีนี่ก็สิกิมจิ ล้างน้ำ คั้น คั้นส้มผักกาดเขียวปลี อืม สดสดเลยกรอบกรอบ สดสดกรอบกรอบ ความแซ่บของส้มผักสูตรนี่ก็ผักสด กรอบครับพี่น้อง ต้องสดต้องกรอบไร้สาร
ใครสนใจทักมาได้มื้ออื่นนี่
เคมี ขั้นตอนต่อไปก็ซอยครับพี่น้อง ซอย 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 เอาเกลือโรยใส่
แต่เก่าคือกินเค็มแท้ หวานจาง
ซอยครับ ซอย
เพิ่นก็เลยมา
ใส่เกลือพี่น้อง ใส่เกลือหมักไว้ซะก่อนจั่งคั้นบ่ยาย
เออ หมักไว้ให้มันอ่อนก่อน
หมักไว้มันอ่อนก่อน
มันก็ อันห่อ
ครับอันนี้หมักไว้ก่อนจะคั้นครับ หลายขั้นตอนครับพี่น้อง
บ่น้อซ้ำ
ส้มผัก ส้มผัก เอา เสร็จเรียบร้อย เหลือแต่เอาไว้ให้มันส้มก่อนบ่ยาย
มื้ออื่นเช้านี้แหล้วขายโลด
อืม ถ้วยตวงมานี่ยาย
อืม
อืม ได้นี่ถุงละเท่าใดนี่
ถุงละสิบบาท
ถุงละสิบบาท
อืม พอเคยขายซุเทื่อ
อืม โอ้ ถุงใหญ่อยู่ตัวนี้
จนเขาเจ้าบอกเซาเซา
ถุงละสิบบาท ส้มผักก็เสร็จแล้วครับพี่น้อง ถุงละสิบบาท
พร้อมขายเด้อ
พร้อมขายครับ ส้มผักขายนำบ้านครับพี่น้อง ผักกาดเขียวปลี โอ้ พอกินครับนี่ ถุงละสิบละสิบ กินกับน้ำพริก หรือว่ากินกับป่นครับ ส้มผักยายละไมเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับพี่น้อง ก็คลิปต่อไปเดี๋ยวสิบอกวิธีการเฮ็ดแบบละเอียดครับ ท้ายคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ